สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะ อยากมาพูดอะไรให้ฟังสัก 2-3 เรื่อง หลังจากที่มีการ โหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่2แล้วปรากฏว่ามันไปขัดกับเรื่องของ มาตรา ต่างๆนะครับ จนในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะ <coughs> โหวต นายกรัฐมนตรีในรอบนี้ได้ และที่สำคัญ ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำสั่งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นสสนะแต่ว่ายังไม่ได้พ้นจากการเป็นสสนะครับ แต่ก็ยังมี สิทธิ์ ที่จะยื่นการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้า ต้องการที่จะเสนอ <coughs> ทีนี้จากหลายกระแสเสียงเนี่ยนะฮะ ได้มีความพยายาม ของกลุ่มของก้าวไกล ที่พยายามจะปั้นเรื่องปั้นราวบอกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้งนะฮะ เป็นการ พยายามที่จะ ไม่ให้ พิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีมีการ วางหมากมีการวางกลนะฮะจากนักวิเคราะห์การเมืองไม่ว่าจะเป็นชูวิทย์ไม่ว่าจะเป็นจตุพร ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์อาจมบางผู้บางคนนะครับ ผมเต่านินจาอยากจะเรียนบอกอย่างนี้ครับว่า ให้คนเหล่านี้เนี่ยนะฮะ กระตุกต่อมสำนึกสักเล็กน้อย เหตุทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนอื่นหรอกครับ ที่ทำให้ ก้าวไกล และก็คุณพิธาไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้ เผลอๆอาจจะถูกยุบพรรค และเผลอๆอาจจะมีคดีอาญาตามมา ดังที่คุณเต้บอกนะครับว่า ถ้าไม่หนีก็ติดคุกอะไรทำนองนี้ นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องไปว่ากัน ตามขั้นตอนของกฎหมาย ข้อสำคัญที่ก้าวไกลไม่สามารถที่จะไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ข้อสำคัญที่วุฒิสมาชิก และสสฝ่ายเดิมนะ180 เสียงไม่สามารถที่ยกมือให้ได้ มันมีประเด็นอยู่ 2-3 เรื่องครับ เรื่องแรกเลย การหาเสียงแสดงตัวชัดเจนว่าต้องการยกเลิกม.112 อันเนื่องมาจากต้องการที่จะช่วยเหลือ กลุ่มของตนเองที่ต้องคดีนี้ ทีนี้ถามว่าไอ้คดี 112 เนี่ย นะครับมันเป็นการกลั่นแกล้งหรือเปล่า มันเป็นการไป เอาโหนเจ้าลงมาเพื่อทำลายฝั่งตรงข้ามหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ พูดกันง่ายๆฮะภาษาชาวบ้านเนี่ย ยกเว้นคนหูหนวกใจบอด นะคนที่ไร้สติปัญญาหรือจะเรียกว่าคนหัวหมาสมองควายก็ได้ คิดไม่ได้ครับ ก็ถามว่าอย่างนี้ ถ้าอยู่ดีๆเราไม่ไปยุ่งกับ112 112จะยุ่งกับเราหรือไม่ ประชาชน 60-70 ล้านคนเนี่ยนะฮะเขาไม่เคยเดือดร้อน เกี่ยวกับเรื่อง112เพราะเราไม่เคยไปลบหลู่ไม่เคยไปดูหมิ่นไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์นั่นเอง นะครับ ก็เหมือนกับกฎหมายอื่นๆแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าคนตายไม่ว่าจะเป็นค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทแม้แต่ประชาชนด้วยกันเองก็ตามเนี่ย ถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดในกฎหมายนั้นๆเนี่ยนะฮะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวกฎหมายนั้นๆเลยแม้แต่มาตราเดียว ยกเว้นเรากระทำความผิด บ้านมีกฎบ้านครับเมืองต้องมีกฎหมาย สถาบันเบื้องสูงก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครองป้องกัน ประเทศอื่นๆต่างๆทั่วโลกเขาก็มีอย่างนี้แหละครับ ก็ไม่เชื่อก็ลองไป ขัดขวางขบวนรถของ ประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาดูสิครับแล้วท่านจะรู้ว่าเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้มีเจตนาทางที่ดี แต่มีเจตนาร้ายนั่นก็คือการ ที่จะด้อยค่าสถาบัน และการทำลายกองทัพเพื่อที่จะให้อ่อนแออันจะนำไป ให้กับต่างประเทศต่างชาติเข้ามาแทรกแซง ประเทศไทยให้เสียหายย่อยยับไปตามเจตนารมณ์และก็กำลังเงินที่เขาได้ช่วยเหลือมานะครับที่เขาได้ทุ่มเทมา ผ่านองค์กรนั้นองค์กรนี้ผมเต่านินจานะฮะ ในอดีตที่ผ่านมาเพียงปี2ปีเนี่ย นะครับเราเป็น ว่าที่นะฮะ สมาชิกของ UN นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนื่องจากเราไม่มีงบประมาณ จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชายขอบ ก็ปรากฏว่าเราอยู่ในระหว่างการพิจารณาที่จะได้เป็นสมาชิก UN นะครับ และในระหว่างที่เกิดเหตุเกิดอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะก็ได้รับการประสานงาน มีการเสนอเงินให้เราก้อนหนึ่ง นะฮะเราก็ดีใจครับอยากได้ แต่ปรากฏว่าข้อแม้ก็คือคุณต้อง ด้อยค่าสถาบันไปปลุกปั่นให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน และคนชาติพันธุ์โกรธเกลียดสถาบันเราจึงถอนตัวมาและก็ไม่ขอรับเงินนั้น นะไม่เชื่อมาตรวจสอบได้ไม่เชื่อไปดูในเว็บไซต์ของผมได้ นะครับว่าเราได้ประสานงานกับ UN จริงหรือไม่ นะครับ ประการต่อมานะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนวันชาติ นะครับถามจริงๆเถอะครับว่า เรามีวันชาติที่ดีอยู่แล้วนั่นคือวันที่ตรงกับวัน พระราชสมภพของพ่อนะฮะซึ่งปวงชนชาวไทยทั้งประเทศเขาไม่ได้ร้อนอะไรเลยแถมดีอกดีใจด้วยซ้ำนะครับ ประการที่3เรื่องของการแบ่งแยกดินแดนมันชัดเจนจากคำพูดของคณะ ของก้าวไกล นะจะเป็นคณะที่หาเสียงนะฮะ ซึ่งเป็นก้าวหน้าหรืออะไรพวกนี้นะฮะ ก็ระบุชัดเจนนะมันมีคลิป มันมีเอกสารหลักฐานต่างๆเห็นได้อย่างชัดเจน และสุดท้ายก็พยายามปลุกปั่นเกี่ยวกับเรื่องของไม้ค้ำนะที่จังหวัดเชียงใหม่ นะนั่นก็จุดมุ่งหวังก็คืออะไรคือการสร้าง ประชาชนนะให้โกรธเกลียดสถาบันโกรธเกลียดประเทศตัวเองโกรธเกลียดพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะอันจะมุ่งหวังไปสู่ของความพยายามที่จะ สร้าง กระแส ให้เกิดการจลาจลหรือสงครามกลางเมือง อันจะนำไปสู่ให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาแทรกแซง แล้วตัวเองจะได้เป็นใหญ่ แต่อย่าลืมว่า ประเทศเราถูกล้อมรอบด้วยจีนกับรัสเซีย นะฮะถ้าเราไปเข้าข้างอเมริกาประเทศไทยไม่ต่างกับยูเครนครับจะเละกว่ายูเครนอีก เพราะยูเครนนี่ รัสเซียประเทศเดียวนะฮะที่ถล่ม นะ40 กว่าประเทศที่เป็นของนาโต้ยังต้านไม่อยู่ แล้วถามว่าถ้าเป็นประเทศไทยนะฮะลาวพม่าเขมร นะครับเวียดนามมาเลเซียสิงคโปร์ เราหมดทางเดินเลยนะครับเราหมดทางไปเราหมดหนทางที่จะลี้ภัยด้วยซ้ำ นั่นคือสิ่งที่เป็นอันตรายต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้แหละครับ นั่นคือต้นตอ นะที่ทำให้พิธาก้าวไปไม่ถึงการเป็นนายกรัฐมนตรี และนั่นคือต้นตอนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พรรคก้าวไกล ถูกคนเขาไม่เอาด้วยในสภา อีกส่วนหนึ่งอยากจะชี้แจงอย่างนี้ครับว่าการที่มีสวเนี่ยนะฮะที่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าดีฮะดีตรงไหนครับ ทุกอย่าง นะฮะมันต้องมี การคานอำนาจกัน นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะเลือกมาได้รวมกันได้300กว่าคนนะฮะโดยอ้างว่ามติของประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่นะครับ คนที่ไม่เลือกอีกมากกว่านั้น และสวก็มาจากการลงประชามติของประชาชน16ล้านเสียงกว่านะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าพูดอะไรเนี่ยนะฮะ เอาแต่เรื่องดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้าน แล้วพูดบางสิ่งบางอย่างโดยพูดไม่หมด นั่นคือความเสียหายที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลคุณพิธาหรือคณะก้าวหน้าเนี่ยนะต้องกลับมาพิจารณาตัวเองว่า ไม่มีใครได้ไปขัดขวางไม่มีใครเข้าไป เพื่อที่จะด้อยค่าหรือทำลายก้าวไกลแต่ตัวก้าวไกลเองทำลายตัวเองอย่างกรณีการเอาม็อบกดดันอย่างกรณีที่เมื่อวานนะฮะคุณวิโรจน์เถียงด่าประนามสวนะอย่างออกหน้าออกตาแล้วผมถามหน่อยครับว่าหมาที่ไหนเขาจะเลือกมึงล่ะในเมื่อมึงด่ากูเนี่ยและอยู่ดีๆกูจะต้องไปช่วยมึงมันเป็นไปได้หรือไม่นั่นคือความจริงที่เราจะต้องพิจารณานะครับดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจาจึงนำเอาเรื่องนี้มาบอกเพียงคร่าวๆแล้วโอกาสหน้าผมกลับจากอำเภอปายเสร็จภารกิจผมจะนำเอาเรื่องนี้มาบอกกล่าวอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ